โอ้โห โคตรวุ่นวายเลยว่ะ โอ้โหเหนื่อยเว้ยเป็นคนหล่อ อ่ะเราให้
ให้เราเหรอ
อืมก็ใช่ไงเห็นบอกอยากได้ไม่ใช่หรอ
ให้เราจริงนะ
จริง
คิดอะไรกับเราวะเนี่ย
ไม่ได้คิด
อย่าให้รู้นะ
รู้ไปเลยเราไม่ได้คิด
คนต่อไปเชิญเข้ามา
แม่หมอหยับดิ อย่าไป แม่หมอจะมาดูดวงจ้า
เสียง เสียงคุ้นๆ เอารุดนี่เธอเหรอ
เอ้า ใช่ดิแล้วแกมาทำไมเนี่ย
ก็มาดูดวงอะ
ฮะ คนอย่างแกเนี่ยดูดวง
แล้วทำไมเธอก็ยังดูดวงเลย
เนี่ยนี่คือผลจากการมาดูดวงจากแม่หมอคนนี้เห็นไหมได้ของเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ฉันนึกว่าเธอได้ดอกไม้โดยไม่พึ่งไสยศาสตร์ซะอีก
แรงมาก ทำไมมาว่าฉันแบบนี้เนี่ยนะ
โอ้ ไงก็แล้วแต่ ฉันจะต้อง ได้ดอกไม้อยู่เธอแน่เลย ไปแล้วนะ
อ๋อ อะไรอ่ะคนที่ฮอตที่สุดก็คือฉันอย่าไม่ใช่แก
อืม
หอมมากเลยแก
ของฉันอุ๊ย หอม
อุ้ยเลย
ดอกไม้เหมือนกันเลยโอ๊ย
เอามาตัวหนึ่ง
พี่ปอภาษาให้ฉันนะ
ของฉันก็เก็บรักษาของฉันเอาไว้ให้ดีแล้วกัน
แต่ละคนดอกมงดอกไม้เต็มมือหมดเลย คอยดูนะฉันจะลองขอจากแม่หมอบ้าง ว่าแต่เราจะขออธิษฐานให้ใครแบบชอบเราดีเนี่ย รุดก็ไม่น่าจะได้ ส่วนไตตัน ทางนั้นก็ฮอตเกินหรือว่าจะเป็นเสียมีอะ ก็รวยดีนี่ วันนี้พีชก็ไม่อยู่ด้วยลองขอสักหน่อยดีกว่า ขอให้เสียพี่มาชอบ เดี๋ยวขอน้ำเลยดิ
ได้
เลิศว่ะคุณเลยไม่หมอ นี่วันนี้วันวาเลนไทน์ใช่ไหมเธอมีสติกเกอร์หรือยังอะเร็วติดให้
ไม่มีอ่ะ มีแต่ทอง
อ่ะเอานาสติกเกอร์เลยไหม
อ่า จะดีเหรอ
ดีสิมาเดี๋ยวติดให้ อันนี้
แหมบัว จะจีบเสี่ยมีเหรอ
เปล่าไม่ได้จีบซะหน่อยคนอย่างเราอ่ะไม่ต้องจีบใครหรอกเดี๋ยวเขาก็มาจีบเราเอง
โอ้ มันไม่ไหว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ออกไปออกไปออกไป
เอ้า กำไรไม่หมดไม่ได้ผลเหรอเนี่ย
ออกไปเอาออกจากแขนเราเลย
ไม่จะได้ผลเลย
บัวอะไร โยนกำไรนี่มาทำไม
ก็ไม่ได้ผลอะฝากทิ้งหน่อยดิ
อ๋อ นี่แกนี่มันได้มาจากแม่หมอคนนั้นใช่ปะ นี่ฉันจะบอกอะไรให้ ฉันอะก็เป็นเหมือนแกไปขอจากแม่หมอนั่นแหละสุดท้ายอะไรไม่ได้ผลสักอย่าง
เป็นไง ได้ผลจริงๆใช่ไหมล่ะ
ได้ผลบ้าอะไรขอยืมตังค์แกหน่อยดิจะไปซื้อดอกไม้เพิ่ม ดูดวงอะไรไม่เห็นได้ผลสักอย่างหนึ่งเนี่ยต้องทุ่มเงินลงทุนเองทั้งนั้นเลยอ่ะนี่ เอาสร้อยกลับไปเลยแล้วตังค์คืนมาสามร้อยเร็วๆจะไปซื้อดอกไม้เพิ่มนู่นรุ่นพี่เขารออยู่
โอนได้ปะ
โอนอ่ะเลขบัญชีเร็วๆ
เพิ่งได้เจ้าเดียวเองวันนี้
พร้อมเพย์นะ
อืม
จริงเหรอ
เนี่ยฉันซื้อมาหมดเลยทั้งหมดเนี่ย
ส่วนฉันก็ด้วย
โห ถ้าอย่างนั้นเราก็ซื้อเองก็ได้ไม่ต้องกลัวเสียฟอร์มแล้ว
ใช่ไปเลยร้านหน้าโรงเรียนอะ
ใช่มีอย่างเยอะไปเลือกเลยว่าจะเอาอะไร
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปครูมาแล้วอ่ะ
ครูคะ วันนี้วันวาเลนไทน์ค่ะครู happy วันวาเลนไทน์ค่ะ
Happy วันวาเลนไทน์
ไปติดสติ๊กเกอร์ให้ครูกัน
ไปไปเอาดอกไม้ครูนี่
ครูค่ะ
ดอกไม้ดอกไม้เอา
Happy วาเลนไทน์ค่ะ
ดอกไม้ครู
หัวใจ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 
ติดหัวใจให้ค่ะครู
ติดหัวใจติดหัวใจติดหัวใจ
ติดหัวใจ
นี่ค่ะนี่ค่ะ น่ารักอ่ะ
Happy วาเลนไทน์
Happy วาเลนไทน์
ติดเลยติดไปเลย
ค่ะ
ติดไปเลยติดไปเลยติดไปเลย
สุขสันต์วาเลนไทน์นะคะครูค่ะ
Happy วาเลนไทน์ครู
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ได้กันเหรอ เอ้าไม่มีใครเหรอเนี่ยไปกันหมดแล้วเหรอเนี่ย
ไปเร็วไปเร็วเร็ว
ดีจริงเลยไม่ต้องเรียนด้วยอ่ะ
ใช่ทำวิธีเนี้ยได้ผล
จริง
เนาะดีไม่ต้องเรียน
ใช่
ไปแกเดี๋ยวฉันจะพาแกไปซื้อของจะได้เป็นคนฮอตแบบพวกเราไง
จริงเหรอ
ไป
ไปกัน
ไปมีปะ
มาโรงเรียนเลยนี่ร้านนี้ถูกมาก
นี่บัวมานี่
สายมูช่วยไม่ได้แต่เงินช่วยได้
แต่เงินช่วยได้
มาแจกขนมเอาไปคนละอย่างสองอย่าง
thank you นะ
ใช้คิวนะฮะอุ้ย
ถือไป
อุ้ยได้ดอกไม้อ่ะ
ไป
ขอบคุณค่ะ
นี่ ไหนตั้นของตั้นเขียนว่าอะไร
นี่ขอจุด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 ได้เปล่า
โอ้
โอ้ยขออะไรอ่ะ แหมจามเลยนะ
ค่ะโทษที แล้วของเธอเขียนว่าไง
ของฉันเขียนว่าน่ารักเกินปุยมุ้ย
ของเราก็มีนะ ไอตาวความรัก แล้วก็ ฮักยู
แหม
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 เรียนไม่ไหว
แล้วทำไมเราหัวใจน้อยกว่าเพื่อนเลยอ่ะ
ใช่
อ๋อไม่ต้องกลัวมาพวกเราจัดการ
อ่ะ มานี่มานี่มานี่
มาเดี๋ยวมามามา
มามามา
มา
มาหมี
มามา
นี่น่ารักติดอย่างนี้เลย
ไหนมาแบ่งดิจัน
นี่ครับ
มิ
นี่
มิเราพูดไม่ได้เดี๋ยวแบบนี้
เออเดี๋ยวเพื่อนพูดไม่ได้ดิ
นี่นี่น่ารักคาวาอี้เดสการ์สุด
แกะไม่ออก
นี
ๆนี่
่
เดี๋ยวที่แก้มด้วยอะไรด้วย
เอ้ยพอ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 
โอ้ย โอ้โห
อยากได้เยอะๆนี่
อะไร
เออ พวกเรามากินกันดีกว่า
เอาดิ
อะไรอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
ดอกไม้เหรอ
ใช่
ทำไมมีสองอันนะ
ก็อันแรกไว้กินเองอันที่
เออ เรื่องที่สองอ่ะ
แลกกันหนึ่งอะ
อีกอันหนึ่งอ่ะ
ไว้ให้หวานใจไง
หวานใจโอ้โห
จริงปะเนี่ย
หวานใจคือใคร
หวานใจหวานอะไร
ใครนะ
ใครเอ
เหร่อ
ย
ไปไป
มีหวานใจก็ไม่บอก
หวานเกิน
เราหวานใจกับน้ำเชื่อมอะไรหวานกว่าอ๋อ
เดี๋ยวนี้ เออ
กินดีกว่าเนาะ
หวานแก
อย่าแก้อะไร
กินดีกว่า
เนาะ เออจริงวันเป็นไทยไม่ต้องมีแฟนก็ได้เนาะอยู่กับเพื่อนก็สนุกดีจริงปะ
ใช
ใช
ใช่
่
่
มาทุกคนมาฉลองกัน
เย้
เย้ กินขนมกันเลย
กินเถอะ
ขอขอวางของแป๊บนึง
ขอกินหน่อยวางของไปเลย
หน่อย
อ่า
ปิ้งกันปิ้งกัน
ปิ๊งปิ๊ง